ดวงประจำวันที่ 24 เดือนสิงหาคม พุทธศักราช 2568 คนเกิดวันอาทิตย์ การเงินโดยรวมถือว่าดี มีรายได้จากการทำงานเข้ามาสม่ำเสมอ แต่อีกไม่นานจะมีรายจ่ายใหญ่ๆเข้ามา หากเตรียมสำรองเงินไว้ก่อนจะดีมาก ความรัก คนมีคู่เป็นหลักพักพิงให้กันและกัน อยู่ด้วยกันก็มีแต่จะพากันไปสู่ความเจริญ คนโสดอาจต้องพิจารณาให้ถี่ถ้วนกับการคบหาใครบางคน เพราะคุณไม่ได้คบเล่นแต่มองไปถึงเรื่องอนาคตครอบครัวด้วย การงาน หน้าที่การงานเจริญเติบโตก้าวหน้าไปข้างหน้าแบบพุ่งพรวด แต่สิ่งที่ตามมาคือภาระ บอกเลยว่าเยอะขึ้นกว่าเดิม แม้ว่าจะหนัก แต่บอกเลยว่างานนี้คุณจะผ่านไปได้แบบสบายๆ